สวัสดีครับ ผม YuriStarHunter ครับผม วันนี้เรามารับชมที่มีเกมชื่อว่า RoStreets นะผม Sweet หรือ Swift <laughs> เอาดีๆนะครับ นี่คือ RoStreets นะผม เป็นแมปคล้ายๆ จี ที เอ ผสม Da Hood อยู่นิดนึงนะครับ โอ้ยเหี้ย <laughs> เข้ามาโดนตำรวจจับเลย อ่า มันคือแมปคล้ายๆ จี ที เอ ครับผม เดี๋ยวผมขอให้เขาฆ่าก่อน มา วันนี้เราจะมา อ่า รีเซ็ตชุดเสร็จแล้ว เดี๋ยวผมจะต้องเข้าแมปนี้มานะครับ ก็ผมขอแนะนำกันก่อนนะผม นี่คือแมปคล้ายๆ เอ่อ Da Hood นะครับ แต่ไม่เชิงว่า Da Hood ทีเดียว เพราะว่า มันมีดีกว่านั้นก็คือคล้ายๆ จี ที เอ ครับผม ซึ่งปล้นได้นะครับ มีโทรศัพท์ด้วยนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ดูดิ ใครติดต่อ อ่า ก่อนอื่นเดี๋ยวผมต้อง อ่า ก็คือเดี๋ยวเราต้องไปติดอาวุธกันก่อนนะครับผม ก็เวลาเราจะเริ่มเกมนะครับ เราจะมีเงินอยู่ ห้าพัน แต่ผมมีเงินอยู่ประมาณ ห้าหมื่น นะครับผม ซึ่งก็เล่นมาสักพักหนึ่งนะครับ อ่า สักพักแล้วแหละ แต่ก็ไม่ไม่เชิงว่าสักพักใหญ่ครับ สักพักหนึ่งก็สองสามวันนี่แหละนะครับ มันแมปสนุกนะ เออ มา แต่ก่อนอื่นเราต้องติดอาวุธกันก่อนนะครับ โดยที่ไม่ต้องไปสน ไม่ต้องไปสนในคนนั้น อ่ะ ตอนนี้ผมมีกระสุนอยู่ประมาณ สองร้อยห้าสิบ นัด โอเคละ ตอนนี้ผมมีอาวุธละ อ่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปซื้อมีดนะครับผม เราต้องซื้อมีด ตรงโซนนี้คือโซนหมู่บ้านนะผม โซนหมู่บ้านเราสามารถสร้างบ้านอยู่ได้นะ เออ ซื้อบ้านแล้วก็ มีบ้านเป็นของตัวเองนะครับ ซื้อมีดก่อน โอ้ย โอ้โห ทะลึ่ง ทะลึ่ง ต้องยิง ต้องยิง จู่โจมแบบ ซี คิว บี ครับ อ่า อันนี้กด E เพื่อกระทืบครับผม กด E แล้วก็สแตมหน้ามันก็คือเป็นการฆ่าโดยสมบูรณ์ครับผม นั่นแหละ อารมณ์เหมือน Da Hood เลย ถ้าใครเคยเล่นนะ อ่า มา เดี๋ยวผมขอฟาร์มเงินกันก่อนนะผม เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปธนาคารกันนะครับ เอาเอาเอาเสือกเสือก อีดำเสือกละ อีดำเสือก เอ้ย มันมีมีด มันมีมีดว่ะ สักหน่อยดิ สักหน่อยดิ เฮ้ย มึงจะเข้ามากันสองคนไม่ได้ กูสู้ไม่ไหว อืม เรียบร้อย ต่อไปก็มึง อืม มึงอย่าเสือก มึงอย่าเสือก เอ่อ ในคลิปอาจจะมีคำหยาบนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่ามันเป็นเกมที่ต้อง หัวร้อนอยู่แล้วแหละนะครับ คำพูดอาจจะดูรุนแรงก็ขออภัยด้วยนะครับ มา เดี๋ยวเรามีอาวุธมีด แล้วก็มีอาหารนะครับ เสื้อเกราะแตกซื้อใหม่ครับผม ต้องมีเสื้อเกราะด้วยไม่งั้นเราจะอยู่ไม่รอดนะครับ อาหารสองอันก็พอละ ไม่ต้องไปซื้ออะไรเยอะ เดี๋ยวอ้วก คือถ้ากินมากๆอ่ะ เดี๋ยวจะอ้วกนะครับ ซื้อเท่าที่ จะพอซื้อ แต่ผมขอว่าซื้อแฮมเบอร์เกอร์ดีกว่า ไป ไปร้านแฮมเบอร์เกอร์กันนะผม ไป เราจะไปร้านแฮมเบอร์เกอร์กันนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยแหละเราจะเริ่มทำการปล้นแบงก์กันด้วย ซึ่งเราจะต้องมีบัตรเครดิตกันนะครับ ใช่ เราต้องมีบัตรเครดิตกันก่อนนะครับ ซื้อแฮมเบอร์เกอร์มา แค่นั้นแหละ อาวุธของผมก็มีแค่มีดกับปืนสั้นแค่นั้นแหละ จุดสองห้อย แล้วตอนนี้ผมเหลือ ร้อยแปดสิบนะครับ น่าจะได้อยู่ ค่าหัวตอนนี้ผมประมาณสองร้อยยี่สิบห้าผมเพิ่ง ไป reset มา ก่อนจะลงคลิป เพราะว่าไม่งั้นถ้าผมมีค่าหัวประมาณเยอะกว่านั้น คือเรามีค่าหัวกันในเกมด้วยนะครับผม ก็คืออันนี้เลยนะครับมุมขวานี้ ค่าหัวนะครับ ไม่ ไม่มีความสำคัญอะไรครับผม เอาไว้เท่ถ้าเรามีค่าหัวเยอะ แต่ว่า ข้อเสียคือเราจะโดนสตรีทได้ครับผม เพราะฉะนั้นอย่ามีค่าหัวเยอะเลยนะครับ กระสุยเลี้ยวติก อ่าเนี่ยมีมีพลเรือนมีชาวบ้านชาวเมืองพลเรือนนะครับผมมีอาวุธด้วยนะเพราะฉะนั้นเวลาเราจะฆ่าใคร มันจะได้ค่าหัว คนละห้าสิบนะครับ แต่ผมขอแนะนำว่าอย่าไป มีเรื่องกับคนมีปืนอย่างเมื่อตะกี้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะตุย มาปนเรื่อยๆครับผม อ่าเดี๋ยวเราจะหาคนที่มีบัตรเครดิตครับผม คือพลเรือนเนี่ยต้องมีบัตรเครดิตอยู่แล้วครับซึ่งมันจะต้องเป็นอ่าคนคนรวยครับผม ซึ่งถ้าคนนี้ไม่มีบัตรเครดิตแน่นอนครับ ต้องเป็นคนรวยเท่านั้นนะครับถึงจะมีบัตรเครดิต อ่าเพราะฉะนั้นเราต้องหาคนรวย แต่คนรวยเนี่ยมันอ่า โอกาสเกิดก็ไม่เชิงว่าเยอะนะครับ เดี๋ยวเราไปหมู่บ้านของเราดีกว่าครับไปหมู่บ้านกัน เดี๋ยวก่อนอื่น อ๋อ <laughs> เรียบร้อย เอาดิเอาดิ อันนี้ผมขอตั้งชื่อว่ากระสุนอีโรติกครับผมก็คือยิงยั่วยุศัตรูครับผม ให้เขาทะเลาะกัน ขอโทษนะซีเจ อืมเรียบร้อย <laughs> เนี่ยมันคือวิธีการฟาร์มเงินของผมครับผมก็คือยิงกระสุนยั่วยุเข้าไป แล้วเขาจะโกรธนะครับผม โอเคผมมีกระสุนเยอะอยู่พอสมควร พร้อมที่จะบุโอ้นั่นแหละมาพร้อมที่จะบวกครับ อืมอีโมเหรออีโมเหรอ เซิร์ฟนี้ก็มีอีโมนะครับ แต่อีโมส่วนมากนิสัยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับผมก็ ระวังกันด้วยนะครับผมแต่ไม่เชิงว่าไม่นิสัยไม่ดีทุกคนนะครับแต่ว่ามันก็มีดีมากอะแหละผมไม่ได้บอกว่า เออแต่เมื่อกี้ผมบอกว่าทุกคนแต่ว่าผมก็ไม่ได้บอกผมก็ไม่ได้บอกว่า เออนิสัยดีเอ้ยนิสัยไม่ดีนะมันก็มีนิสัยดีบ้างอะครับเออ เดี๋ยวไอ้คนที่มีที่เป็นอีโมเดี๋ยวเขาเข้ามาคอมเมนต์ว่าผมคุณเหยียดอีโมเหรอไม่ใช่ผมไม่ได้เหยียดอีโมครับมันคือเรื่องจริง เออ มันคือเรื่องจริงครับผม เรื่องจริงผ่านจอ อ่านี่ไงคนรวยเจอละ เนี่ยนี่คือคนรวยครับผม กระทืบไปแล้วก็แล้วเขาก็จะ drop บัตรมา เรียบร้อยนะครับ แต่สิ่งที่จะปัญหาต่อไปก็คือเราจะเข้าไปในธนาคารยังไง ในเมื่อมันมีคนเยอะแล้วก็ ประตูล็อก อย่าทำร้ายผมผมมีบัตรผมมีบัตร ผมมีบัตรครับ อย่าทำร้ายผมเลย เอ้ยเอ้ยเอ้ย ไอ้เหี้ยมันฟาดกู เดี๋ยวเรารีบเก็บมันรีบเก็บมัน เอ้ยอือหือ ชิบหายละ เพื่อนแย่งเงิน โอ้ผมว่าผมไม่ได้เงินแน่ๆเลย เอ้ยมึงอย่าแย่งเงินกู โน่ เอา <laughs> เป็นเพราะมึงเลยมึงทำให้กูไม่ได้เงิน ไอ้คนนี้ก็บอกว่าพี่ผมเกี่ยวเลยพี่ผมไม่ได้ทำมึงอะกำ กูไม่ทำ มึงอะทำ มึงมานี่ มึงมานี่มึงมานี่มึงมานี่มาดิ อย่าหนีอย่า easy run ไม่เอา อ่าเอาเอาเอาไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่อันนี้วอนอันนี้วอนเหรออันนี้วอนใช่ไหม วอนวอนใช่ป่ะ มึงวอนใช่ป่ะ มึงมานี่ มานี่มึงวอนเหรอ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  มึงวอนเหรอมึงไปไหนมึงมานี่ จะตายแล้วจะตายแล้วอืม กูชนะได้แก่ยูริเย้ดิ้ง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  อ๋อมีตัวเสือกมีตัวเสือก มึงเสือกเหรอมึงเสือกเหรอมึงเสือกเหรอใครใช้ให้มึงเสือกเออ จริงๆกูชนะเนี่ยไอ้นี่เสือกละ มึงจะไปไหน เฮ้ยมันจะไปร้านปืนมันจะไปร้านปืน เดี๋ยว อืมโตฟันหัวแบะ มาไหนมึงห้าวเหรอมึงห้าวเหรอมึงห้าวเหรอ มึงจะไปไหน แกฆ่าเพื่อนฉันแกไม่รอดแน่
แกทำร้ายเพื่อนฉัน แกไม่รอดแน่ คนอีสาน คนเหล็ก คนเหล็กเหรอ คนเหล็ก
อืม ไอ้คำที่เหลือก็ไปเติมเอาเองแล้วกัน อ้าวกูเจอมึงแล้ว ขอกระทืบเลยแล้วกัน อืมไอเสือก ไอเสือก แต่ก็ทีเหี้ย ไหนกูตายเลย เอ้ยรถฟรี กูขอละนะ เอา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 พระพระพี่พระครับทำไม พี่ทำอย่างนี้ นั่นมันรถผมพี่ลงมาจากรถผมเดี๋ยวนี้เลยฮัลโหล พี่นั่นรถผม อ๋ออาตมาขอแล้วกูขอมึงตอนไหน ลงมาคุยกับกูเดี๋ยวนี้ไม่เอานะ <laughs> อย่านะอย่ามาแย่งรถผมนะเออนิสัยไม่ดีนั่นเราเนี่ย ไปเดี๋ยวเราไปโหลดกระสุนก่อน ผมเพิ่งตายครับผม อ่ะ ผมเพิ่งแตกผมก็ต้องเติมกระสุนก่อน เอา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 เฮ้ยเดี๋ยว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 ไหนจะหยิบปืนอาก้ามาหนีก่อน หนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน เราไปด้วยความเร็วสูงครับผม เราต้องการมีเราต้องการพวกอ่ะเออ แต่สำหรับใครที่สนใจที่มันเป็นพวกผมแล้วเราก็คลิกลิงก์ได้เลยนะครับใต้ลิงก์นี้เลย ต้องการพวกมาก เพราะว่าเล่นเกมนี้เราต้องมีพวกด้วยนะครับผม คือมันสู้ได้แหละแต่ถ้ามันมาเยอะๆผมสู้ไม่ได้ไงแล้วมันมีปืน เออ มันมีปืนเอาเหี้ยเพื่อน เออ เพื่อนเราเราเป็นเพื่อนกันนะ มันไม่ให้เข้าอ่ะ เพื่อที่จะเอาแบบ เอ ที เอ็ม มาแต่ผมไม่มีปืนอ่ะเราต้องเอาปืนก่อน มาแล้วฉันมาช่วยแล้ว มึงเดินหาหน้าใส่กูมึงตาย ของกูอย่ายุ่ง เออเอาไปก็ได้ นะไหนๆมันก็จะตายแล้ว รักษาเลยแล้วกัน <laughs> รักษาด้วยส้นตีน นะรอมันพิมพ์ อ่ะเดี๋ยวผมพากแล้วกันเฮ้ยเราจะไปปล้นแบงก์กันไหมอ่ะเออวัดเด้วัดเด้ ฉันว่าเราไปปล้นแบงก์แล้วเราไปเกณฑ์คนกันแม่ เออไปของคิดที่เดนะ <laughs> เอารอเขาพิมพ์ก่อน เอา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 มึงจะคุยกันอีกนานไหมเนี่ย เพื่อนมาแล้วไอ้เหี้ยไม่ใช่เพื่อนแล้วอดีตเพื่อนแล้วเนี่ย ไอ้นายบอกว่าเอ้ยเมื่อไหร่มันจะคุยเสร็จวะ ชิบหายแล้ว โอเค อ้าวว่าไงมึงจะคุยเสร็จหรือยัง ไปปล้นยังเนี่ย มา ไอ้เมง เดี๋ยวมึงเจอกู วิชาซีคือบีครับ เดี๋ยวใกล้ไปก็ไม่ดี เอื้อ อ่ะผมก็รอมาสักพักนึงผมได้ได้ปล้นละ แต่หวังว่ามันจะไม่เหลี่ยมนะ ไม่รู้ไอ้คนนี้ผมเคยยิงไปหรือยังจำไม่ได้ละ เอ้าเหี้ย โอ้ สามพันก็ยังดี ถือว่าผมมาปล้นให้ดูนะครับ ว่ามันเป็นอย่างนี้จริงๆนะผม ปล้นทีหนึ่งก็ได้ประมาณหมื่นกว่าครับผม แล้วก็เอาเงินพวกนี้ไปส่งที่มาเฟียครับผม เฮ้ย ถอยไป เจ้าหน้าที่กำลังเดิน กระสุนผมก็เหลือร้อยนัด โอเค สวยนะครับผม โอ้ย เสร็จสักทีภารกิจ โอเคครับผม ก็ปล้นแบงค์เสร็จแล้วครับผม ก็ เราก็จะได้เงินนะผม ก็อย่าลืมเข้ามาเล่นกันด้วยนะผมสำหรับเกม RoStreets นะผม แต่ไม่ต้องเล่นก็ได้ครับ เพราะว่ามันเหมือนดาดาโหแบบมันไม่มีอะไรทำก็แค่เกรียนนะผม โอเคครับ ก็จบการรีวิวครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กับช่องนี้ด้วยครับผม ถ้ามีเกมอะไรสนุกสนุกสนุกก็เดี๋ยวผมจะ อ่า ลงมาเล่นนะผม อ่ะ เดี๋ยวผมขอถ่ายรูปกับป้ายนี้เลยแล้วกัน ก็ โอเค อ่าหนึ่งนะปิด minimap อ่ะใช่โอเค นะครับก็อย่าลืมมาเล่นกันด้วยนะครับผม สนุกมากครับผม ไปละขอบคุณที่รับชมแล้ว